อ่ะ เพราะที่จริงต้องมาในห้องนี้จะได้มีดนตรีไง ในห้องนี้เนี่ยห้องครัว จะมีดนตรีไง
ไม่เป็นไรได้ยินอยู่ ฟังดังได้ยิน
ต้องเปิดดังๆ
แต่เดี๋ยวต้องหมุนด้านไว้ต้องยืนด้านไหนเนี่ยเพราะว่า
โดนแล้วนะ
ดูเลย
โดนแล้ว
ไม่เปิดทีวีอ๋อเปิดทีวี
อ๋อ มันยืนไหนสวยกว่าต้องยืนด้านนี้ ยืนด้านก็ผ่านด้านโน้นถูกไหม ยืนมาด้านนี้ หามุม
ไลฟ์สดไลฟ์สด โอเค เอามาแกะเลย
แกเหรอ
แล้วไฟแช็กอะเอามาเลย
เราต้องตัดต้องให้สวยเรารู้แล้วเดี๋ยวเอาลูกล้อมไปต้องให้นานนั่งใครนั่งครับ
พี่ว่าพี่ว่า
เดี๋ยวป้านั่งเลย ป้าไม่ใช้ก่อน ต้องไปชาไปชา
อ๋อ สวัสดีครับ เพลงจบแล้ว เพลงจบแล้วยังไม่ได้เป่าเลยเพลงจบแล้ว อ่ะ Happy Birthday มันเป็นมันครับ มันแล้ว
โอเคมันไม่มา
ฮะ
เพลงมันไม่มาถึง
ไม่ถึงใช่
มันลำโพงล่าแล้วแก
เออแกยี่แหละอ๋อลืม เออ
อีกแล้วนะ
เฮ้ยมาจอเลย ป้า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 
เดี๋ยวนะ
ฮะ อะไรพี่เนี่ย แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม สอเจ้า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 พี่เป็น เดี๋ยวเลยเปิดเรียบเลยอ่ะบัตรเลย ลืมไปมีอันนี้ อ่ะ
เออ อย่างนี้แหละ ให้มันได้อย่างนี้
ให้เสียงมีเราด้วย อ่ะพี่ฝากถือหน่อย พูดไป
Bluetooth.
ไม่สว่าง
AUX mode.
สว่างมากก็ต้องขอ
วันเกิดต้องมาหน่อย วันเกิดต้องมันมาแล้ว ตอนนั้นไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยอ่ะ
อ่ารู้ละ เดี๋ยวปิดประตูก่อนเลย
เดี๋ยวนะไลฟ์สดไหมอ่ะ เอาได้เลยถ่ายรูปอ่ะ
ไปถ่ายมุมโน้นนะ
อ่ะ
ก็ไปถ่ายมุมโน้น
อ๋อ เดี๋ยวพี่โน้ตถือเค้กนะ ว่าไม่ให้เราแล้วอ่ะพี่ว่าเรา สวัสดีครับ โอ้มันครับมัน เฮ้ย เจ้าของกับครับ อันนี้54 ปีครับ
54 54เดี๋ยวที่เป่าเดี๋ยวมีโดนนี่ไม่
มา
แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวร่างกายละ จังสั่นบ่
เอานั่นไลฟ์แล้วเหรอเนี่ย
ไล่แล้วครับไล่ได้แล้ว เฮ้ย โอ้ เพิ่งจะเมืองมาเลย เมืองมาเลย อ๋ออ่ะรอตามนี้เนาะ ครับ เดี๋ยวเอาเพลงสั้นๆก่อนเด้อ มันคืนน่ะไม่กล้าร้อง
ผมสวยดูแข็งแรง
เอาผมสวย
ผมหอมยาว
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ใช่ Viral Total Repair 5 Shampoo
Happy birthday to you ว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday อ่ะ ตะลิปะ เทียนหมดลงไปบ้างครับ Happy birthday to you เย้ แล้วก็มันก็ ดีครับผมก็ ขอให้ฮะ ขอให้อามีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงครับเจอแต่สิ่งดีนะครับขอให้หวังสิ่งใดปรารถนาขอให้ ได้เป็น พลเอกเร็วๆครับ
ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะพี่ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถ
สาธุครับขอบคุณครับพรใดก็กลับไปหาน้องๆทุกคนพันทวีเท่านะครับขอบคุณครับ
ครับ ให้ to you <laughs> เรียบร้อยครับ เทียนไม่รอ
เดี๋ยว
เทียนไม่รอเราครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะเค้กครับผม
เทียนนะออกไอ้นี่มัน กว่าจะจุดมันห่อไอ้นี่ไว้ด้วยไง
มันหมดเร็วเนาะ
ใช่
เอาไป
เทียนมันห่อข้างบนไว้มันห่อชนวนไว้
กินกันเลย
เดี๋ยวค่อยมากินนะไอ้พวกนี้ไม่รู้จดภาษาอะไรอ่านไม่ถูกต้องไปใหม่รอบหลาวกูการรีบเวน
เทียนมันห่ออะไรไว้ข้างบนกว่าจะจุดติดดูดิ ชนวนมันไม่มีเลย
มันไม่มีไส้นั่นเอง
เฮ้ย
ใช่มันต้องแบบ
มันต้องแกะเนาะ
จุด เอาอะไรกินข้าวก่อน
ไม่ใช่นี่หว่า ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บโอเค
แค่นี้
กินเลยกินเลยเดี๋ยวยังไม่กินข้าวเลย
ตักใครตักอ่ะ
ไปแล้ว
ต้องตัก ตัก
ตายแล้วไม่กล้าตัดหน้าตัวเองอ่ะ
<laughs> ป้าบอกว่าป้าบอกยังไงเมื่อกี้ ป้าบอกยังไงรูปยังไงในรูปมันยังไงนะ
มันมีเอามีดยาวมาดีกว่าไหม
แก้ว แก้วก็คนกัน
ตัดไงดีเนี่ย
ก็ตักครึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวใครจะเอาหมูใครจะเอาตาบอกมา
<laughs>
เอาหัว โอเคแล้วมาแล้วหนึ่งอัน
เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าไม่น่าเค้กม้วนเผานะเขาน่าจะไม่ใช่ เขาน่าจะทำไม่ทัน
นี่หนึ่ง
เอาแล้ว
นะครับ
สอง สาม ขอโทษที่เก็บถุงนะ สี่ ห้า โอ้ เจ็ด พอดีเป๊ะ
แปดชิ้น
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อเอา
มี
โอเค
อภินันทนาการจากอนันต์อาศัยพัฒนา เค้กเนี่ยทำพิเศษนะครับเท่าไหร่น้ำมัน
อืม
4,500 ใช่ไหม
โอ้ ไม่ถึงครับไม่ถึง2,000
แพงที่รูปนะ
น่าอร่อยอ่ะน่าจะอร่อยนะ
ลองกินดู
กินก่อนก็ได้กินก่อนเดี๋ยวกินข้าวตามทีหลังตักเลยตักเลย
แต่ผม
เสียบเสียบตักเลยครับ
ตักเลย ตักเลยดีเจลอง
แม่ ตายเลย
เออ นี่วะเนี่ย
ใครเอาช้อนให้หน่อย มันจะล้ม
นี่คืออะไร
จริง
อ๋อมันมีวุ้นมะพร้าวครึ่งเดียวอ๋อมันเอาเก็บวุ้นมะพร้าวไปชั้นนะพี่เนาะ
ชั้นบนสุดนะ
<coughs> ชั้นกลางชั้นกลางมีวุ้นมะพร้าวด้วย
ไม่ใช่ทางนี้หรอ
นิดเดียว
เอากินเลยกินเลยกินเลย
ไม่เอาเกลือเอามีดี
เอาเค้กมะพร้าวอยู่ไหม เค้กมะพร้าวอ่อน
นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
เดี๋ยวกินคนละชิ้นเลย อันนั้นกินก่อนไปเตะบอลเนี่ย ขอบคุณครับ อันนั้นกินก่อนไปเตะบอล
กินได้เลยนะ
ที่อร่อย อืม
สมราคาไหมพี่
<laughs> อาจจะตุก
สมราคา 4,500
<laughs> อาตุก <coughs> ลองชิมดูครับ ลูกอันนี้อ่ะ อันนี้เนาะ นี่ครับลองกินดู ครบรอบ54 ปี แต่3มา53 ปี <laughs> มาครับ ใช่ใช่
อ้าวเป็นไง
อ่ะพี่อ่ะปากพี่อ่ะปาก
อ่า
กินแทนข้าวแล้วกันมื้อนี้ วิ่งมาซะเหนื่อย
โอเคครับ
อะไรนะเป็นอ่ะเอาไปเลย
ใช่ว่าอยู่กับแล้วตอนบ้านนะ โอเคครับเดี๋ยวเท่านี้กันนะครับนี่
มันเป็นเต็ม
เอา
เป็นไง
ไป <laughs> พบกันใหม่ครับ
เอารับไปเลยนะ
อ่ะกี่ชนอ่ะ ชนเลย
ตาสักคำไหม
ไปนะ
ชนแล้ว โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับไว้พบกันครับ54 ปีครับ54 ปี54 ปีนี้อยากดูหนุ่มเลยนะเนาะ
อืม
นั่นแหละ
จริง คนในแก่กว่านี้
โอเคครับ โอเคครับพบกันสวัสดีครับ